แต่ถ้าเป็นจีนเขาก็เทศกาลเชงเม้งลูกหลานรวมตัวกันตามหลักพุทธศาสนามานั่งเผากระดาษเงินกระดาษทองมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาหรอกอะไรเขาไปเกิดแล้วคือโอเคนะถ้ามันจะเอาหลักธรรมแบบแก่นมาตัดสินกันเลยมันก็มันก็อาจจะดูไร้สาระแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งว่ามันก็คือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงความกตัญญูผมว่าก็ก็ปล่อยเขาเถอะถ้าจะมองศาสนาพุทธต้องมองรอบด้านแล้วอย่าติเตียนอย่าไปปรามาสว่าไอ้สิ่งนี้มันไม่ได้มีอยู่จริง
เอาละครับ วันนี้ Soul Out ของเรานะครับ ก็กลับมาพบกับครูหนุ่ม Soul Out อีกครั้งหนึ่งนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มีประเด็นมากมายที่เรายังค้างคากันอยู่เยอะเลยนะครูหนุ่ม
ครับ
ก็จริงๆ ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่สังคมไทยวันนี้สนใจเรื่องของธรรมะเรื่องของพุทธศาสนาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
คือผมเห็นการเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ของการตื่นตัว ตื่นตัวจนกระทั่งเอ่อเห็นข้อที่เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียก็มี
ครับ
คือผมเชื่อว่าอะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ย สุดท้ายอ่ะเราก็คงจะต้องมานั่งคุยกันนิดนึงแหละ ว่าสิ่งที่มันเป็นมาเป็นไปในขณะนี้แล้วก็มันอาจจะส่งผลต่ออะไรในอนาคตด้วย ในเรื่องของความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพุทธศาสนา คือวันนี้เราเห็นผมเห็นเยอะเลยนะ ดูคลิปอะไรเสร็จแล้วก็โอ้โห มันใช่เลย มันเจ๋งมาก มันสุดยอด มันตรงจริต มันโอ้ดูนี่นั่น ในขณะที่บางมุมบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันใช่ไม่ใช่ มันมีอะไรที่มันยังไม่ครบถ้วนครบด้าน คือผมคิดว่าสังคมวันนี้ก็เหมือนกับเสพสื่อแล้วอาจจะรีบตัดสินหรือเปล่า อันนี้ผมก็เลยอยากจะชวนคุณหนุ่มมานั่งคุยกันนิดนึงแหละ ว่าในขณะนี้ในวันนี้สิ่งต่างๆที่พูดถึงเรื่องของพุทธศาสนา อาจจะมีทั้งข้อดีแหละทำให้คนแบบเริ่มรู้จักมากขึ้นว่าอะไรเป็นอะไร แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีบางมุมที่น่าเป็นห่วง ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ อยากให้คุณหนุ่มลองช่วยวิเคราะห์ช่วยอธิบายหรือแชร์ให้เราฟังเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
คือผมว่าสังคมไทยเวลาเนี้ย ด้วย ความเปลี่ยนแปลงสังคมที่มันเกิดขึ้นประกอบกับวิกฤตหลายๆด้านเนี่ย มีส่วนเลยครับที่ทำให้คนเนี่ยให้ความสนใจเรื่องของศาสนามากขึ้น
อืม
แล้ว ไทยเราเป็นประเทศที่ ประชากรส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า คำสอนหรือแนวทางการปฏิบัติในทางพุทธศาสนาก็ถือเป็นหลักสำคัญ ที่คนให้ความสนใจอยู่แล้ว
ครับ
แต่นี่กระแสที่มันมากระทบกันในปัจจุบันนี้คือสายมูอ่ะเราค่อยๆมองภาพปรากฏการณ์นะครับสายมูคือเรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคลางเรื่องของดวงชะตาเรื่องของการขอได้ไหว้รับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา ซึ่งเป็นมิติทางจิตวิญญาณเนี่ย
อืม
กับหลักคำสอนในทางพุทธศาสนาที่เป็นไปเพื่อความตื่นรู้เพื่อการพ้นทุกข์เนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับเป็นคู่ขนานกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นพอพอมีใครสักคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมา เอ่อเป็นโค้ช
อืม
เป็นผู้รู้เป็นผู้แสดง
อืม
ธรรมเป็นผู้ปาฐกแล้วมัน โดนใจ ผู้คนหรือรู้สึกเก็ตรู้สึกว่าคนฟังแล้วรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ คนก็แห่กันติดตามแห่กันก็คือ popular ละเอาง่ายๆ
สุดๆเลยตอนนี้
แต่มันต้องมาดูเนื้อหาสาระซึ่งจริงๆแล้วผมผมผมพูดผมไม่ได้วิจารณ์หรือโจมตีใครแต่ผมอยากให้มองว่า
อืม ครับ
ต้องกลับไปดูครับว่าศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยมิติของศาสนามันมีกี่มุม เยอะมากครับพี่โย
อืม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 
นะครับมันมันมันมีหลากหลายมาก
ครับ
บางคนบอกว่าจริงๆศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาแห่งเหตุและผล เป็นศาสนาที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุดแล้วล่ะ
อ่า
คนรุ่นใหม่ก็จะบอกว่าถ้าเอาศาสนาในโลกมาพิจารณาแล้วเนี่ย ศาสนาพุทธน่าเชื่อถือที่สุด
เพียวที่สุดเพียวบริสุทธิ์
นะเพียวที่สุดมีเหตุมีผลมีตรรกะมีหลักการมี
อืม
พิสูจน์ได้ซึ่งอันนั้นก็ถูกต้อง
อ่า ครับ
แต่ถ้าจะบอกว่าศาสนาพุทธคือวิทยาศาสตร์ ตอบอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าบอกว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเหตุและผลและทุกอย่างอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเหตุและผลทั้งหมด ตอบอย่างนั้นก็ไม่ได้
เหรอ
ถูกครับเพราะธรรมะมีหลายระดับ
อืม
บางอย่างละเอียดอ่อนเกินกว่าที่จะใช้หลักตรรกะคือเหตุผล
อืม
ผมถามว่า คำว่านิพพานพี่โย ไม่ว่าพี่จะพยายามตีความและพยายามเข้าถึงคำว่านิพพานอย่างไร ผมเชื่อว่า ภาษาศาสตร์ไปไม่ถึง
อ้าวนิพพานก็แปลว่าพ้นหลุดพ้น
อ่ะใช่พูดให้เข้าใจง่าย
อ่า
อ่ะแต่ถามว่าสภาวะนิพพานใครอธิบายได้
โอ้
ในเมื่อเราทั้งหมดยังเวียนว่ายตายเกิดถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนี่ไงครับเขาเรียกว่า
ไม่มีทาง
ท่านพ่อพุทธทาสจะใช้คำว่าภาษาคนภาษาธรรม เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราสื่อสารกันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องภาษาคน
อ๋อ ครับ
แต่ธรรมะในเชิงการปฏิบัติในการพ้นทุกข์ มันต้องเป็นภาษาธรรมคำว่าภาษาธรรมความหมายในความเข้าใจผมนะอันนี้ส่วนตัวนะ
ครับ
คือมันอยู่เหนือ เหนือตรรกะเหตุผลบางอย่างไปแล้ว
อธิบายเป็นภาษาไม่ได้
ใช่แม้กระทั่งวิทยาศาสตร์เอง
อืม
ผมถามว่าศาสนาเกิดขึ้นจริงๆแล้วพี่โยรู้ไหมว่า ศาสนาตอบอะไรมนุษย์
อืม ก็ทับ
ตอบโจทย์อะไรมนุษย์รู้ไหม
นะฮะ
ศาสนาเกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ชีวิตหลังความตายนะครับ
อ๋อ
มันต้องกลับไปตรงนี้นะครับ
หลังความตาย ไม่ใช่ว่าในขณะที่อยู่แล้วทำดี
มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้านั้นคือปรัชญาพี่ เป็นแค่หลักคิดปรัชญาการเมืองปรัชญารัฐศาสตร์ปรัชญา อะไรก็ว่าไปอ่าหรือวิทยาศาสตร์ไปเลย
อืม
เป็นศาสตร์ที่เป็นแบบแนวแบบ hardcore ไปเลยเป็นแบบตรงๆวิศวะสถาปัตย์องค์ความรู้ที่เป็นศาสตร์ทางโลก
อ่าอ่าอ่าครับครับ
ไปเลยแต่พอเป็นศาสนาแล้วเนี่ยคำว่าศาสนาแท้จริงแล้ว คือการให้คำตอบว่า ชีวิตถ้ามันไม่สมบูรณ์อ่ะ แล้วมันสิ้นสุดที่ความตายแล้วเนี่ย มันมีอีกไหมไอ้โลกหน้า
อ๋อศึกษาเรื่องนี้
ใช่ครับศาสนาทุกศาสนาลองไปดูสิครับ
อืม
ให้คำตอบเรื่องชีวิตหลังความตาย
อืม อืม
ศาสนาที่มีพระเจ้าก็พยายามจะบอกว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ประเสริฐคุณก็ตายแล้วก็กลับไปอยู่กับพระเจ้า
อ๋อ
ศาสนาพุทธมองว่าชีวิตคือทุกข์
ครับ
เมื่อชีวิตเป็นทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรอ่ามันก็เป็นเรื่องของกิเลสกรรมวิบาก
อืม ครับ
เป็นเรื่องของความอยากนำพาให้เกิดเพราะฉะนั้นการที่จะไม่ทุกข์
อืม
ก็ต้องไม่อยาก ก็ต้องตัดกลไกของการเกิด
อืม
ก็คือก็ไม่ต้องเกิด
ก็จบ
ก็จบและไอ้การไม่เกิดคืออะไรก็คือต้องไปดับกิเลสถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องชีวิตหลังความตายอีก
ครับ อื
แล้วถ้าเรายังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเลเวลที่ศาสดา
ม
ในแต่ละศาสนา ก็จะมีหลักคำสอนมีแนวทางให้
อืม
คุณเป็นคริสเตียนก็ปฏิบัติตามหลัก บัญญัติสิบประการของพระผู้เป็นเจ้าเพื่อกลับไปสู่ในอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้าอย่างเดิมก็คือเป็นชีวิตที่เป็นสุขนิรันดร์
ครับ อืม
เป็นชีวิตที่เขาเรียกว่าเป้าหมายสูงสุดของศาสนา
เช่นเดียวกับอิสลาม
อิสลามก็คล้ายคลึงกัน
เหมือนกันเลย
คล้ายๆกันพุทธเราก็ในเมื่อชีวิตคือทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ไม่จบสิ้น ทุกข์ เอาแล้วทำไงไม่ทุกข์ ก็ทำจิตให้หลุดพ้นให้หมดกิเลสตัดอาสวะเสีย
อืม อืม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 
นิพพานคือการ พ้นทุกข์
อืม
แต่ว่าไอ้การเดินไปสู่ขั้นนั้นมันก็มี ขีดขั้นมีเลเวล
ครับ
พุทธเจ้าเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เป้าหมาย ในทางพุทธศาสนาขออนุญาต แชร์ความรู้ประสบการณ์ทิฏฐธรรมิกัตถะประโยชน์ในปัจจุบัน
ครับ
พุทธเจ้าให้ให้แนวว่าถ้าคุณครองเรือน
อืมฮึ
คุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตคุณอยากมีความสุขในชีวิตการทำงานพึงปฏิบัติอย่างนี้
อืม
คุณจะได้ทิฏฐธรรมิกัตถะแปลว่าประโยชน์ที่เห็นในปัจจุบัน
อืมฮึ
แต่ถ้ายังไม่พอเรารู้สึกว่าชีวิตมันยังบกพร่องแล้วเราเชื่อว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่จริง เราหวังว่าชีวิตหลังตายเราจะดีเพราะเราศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
เราอยากไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า
อืม
ก็เป็นเรื่องสัมปรายิกัตถะและขั้นที่สองแปลว่าความปรารถนาในภพภูมิต่อๆไป
อื
ก็เริ่มมีหลักธรรมที่ละเอียดอ่อนขึ้น
ม อืม
มีเรื่องของ พรหมวิหารมีเรื่องของ
อืม
สังขวัตถุธรรมมีเรื่องของธรรมที่ ถืออุบาเขาเรียกอะไรนะอุโบสถศีลจากศีลห้าธรรมดาก็เป็นศีลแปดละ
อืม อืม
พัฒนาให้ให้ให้เพิ่มขีดขั้นขึ้นไปเพื่อหวังว่าสัมปรายิกถะคือประโยชน์ในเบื้องหน้า
อืม
ไม่เอาแค่ชาตินี้แหละ
อืม
อ่ะฮะ
ทั้งทั้งนี้ยังไม่รู้ว่าเห็นหรือไม่เห็นรู้หรือไม่รู้
แต่มีศรัทธาเชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าบอก
อ๋อ
คนเราตายแล้วต้องเกิดยังไม่จบยกเว้นแต่คุณนิพพานคือหมดกิเลส
อ่า ครับครับ
ไปสู่ เป้าหมายสุดท้ายซึ่งสูงสุดเรียกว่าปรมัตถะ ปรมัตถะนี่คือ ไม่เอาแล้ว
อืม
เบื่อหน่ายกับชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดมัน มันไม่ไหวแล้วเห็นทุกข์แล้วเข้าใจแล้วอยากหลุดพ้น ก็ต้องปฏิบัติขั้นสูงสุดเพราะฉะนั้น ศาสนาครับ ถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วคุณต้องเข้าใจในบริบทต่างๆให้รอบด้าน
อืม
อย่ามองด้านเดียว
อืมอืม
มองด้านใดด้านหนึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ทันทีพี่โย
อืม
เป็นวิทยาศาสตร์ทันทีถ้าเอาเรื่องเหตุและผลก็เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ซึ่งก็จริง
ก็จริงอ่ะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งในพุทธศาสนาแต่อย่าบอกว่าทั้งหมดไม่ได้
อืม เช่นไปต่อยเขาเขาต่อยกลับเป็นเรื่องของกรรม
ถูก
อ่าอันนี้ก็พิสูจน์ได้อยู่แล้ว เห็นเห็น
เบื้องต้นพื้นฐาน แต่ว่า เอาแค่ภพภูมิอะ
อืม
พุทธเจ้าก็ รับรองนะว่ามีหมดใช่ไหมครับ สัตว์นรกมีอยู่
ครับ
มีกี่ขุมอะไปอ่านดู
เพียบ
นะครับสวรรค์ที่แน่ๆหกชั้น
หกชั้น
พรหมอีกสิบหกชั้นอ่ะใช่ไหมครับ
อืมอืม
ก็มีคุณธรรมต่างกันมีสภาวะที่ความเป็นอยู่ ในในในภาวะนั้นต่างกัน
อืม
อย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันวิทยาศาสตร์พิสูจน์ยังไงอ่ะเพราะมันเป็นเรื่องชีวิตหลังความตายมันเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่
ใช่ อืม
อยู่ในสากลจักรวาลนี่แหละเพียงแต่ว่า
อืม
กระสวยอวกาศไปไม่ถึง นรกเนี้ยถามว่ามันเคยมีนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามที่จะขุดลงไปไหมมีก็ขุดลงไปได้กี่เท่าไหร่กิโลล่ะลงไปแล้วสุดท้ายมันเจอไหมอ่ะมันก็เจอแต่ความร้อนที่แบบ พีคสุดแต่ว่า
อืมอืม
มันก็ไม่ได้เจอเมืองนรก
แต่จริงๆแล้วมนุษย์อย่างที่อยู่ตอนเนี้ยผมก็รู้สึกว่าก็มีคือเต็มไปด้วยหลายภพภูมิอยู่ในตัวนะ
ครับ
อย่างความรู้สึกกลัวความรู้สึกหวาดเอ่อเขาเรียกว่าหวาดระแวงกังวลมันก็ไม่ได้ต่างกับขุมนรก ที่มีแต่ความร้อนรุ่มมีแต่ความรู้สึกแย่ในขณะที่พอเป็นภพของเทวดาชั้นเทวดาก็มีรักโลภโกรธหลง
ครับ
ก็มีกามอารมณ์
ครับ
มีความอยาก
ครับ
แต่ในขณะที่พอพรหมก็คือความหลุดคือเบื่อ ไม่อยากและไม่ชอบและไม่เอาและปล่อยวางดีกว่าคือผมว่าเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปก็มีตรงนี้แต่แค่ยังไปจับต้องไม่ได้ยังไปทัชตรงนั้นไม่ได้แต่เราต้องศึกษา
ครับ ครับ อันนั้นอันนั้นก็คือการเปรียบเทียบเชื่อมโยงให้เห็นในปัจจุบันซึ่งก็สามารถมองได้
อืม ครับ
ใช่ไหมครับอย่างเช่น คนหลายคนจะพูดว่าสวรรค์ในอกนรกในใจอย่างเงี้ยอ่ะก็คือพยายามอธิบายในมุมให้สวรรค์กับนรกมันไม่เป็น
ครับครับ
place อ่ะมันไม่เป็นสถานที่
ครับ
ให้มันเป็นเรื่องของสภาวะจิต
ครับ
เช่นพอเวลาเราไปขโมยของใครมาสักชิ้นเนี่ยเราจะรู้สึก หวาดระแวงกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับกลัวเขาจะจับได้กลัวตำรวจจะมาจับอย่างเงี้ยไอ้ภาวะร้อนรุ่มนั้นอ่ะมันก็เป็นสภาวะเหมือนเราตกนรก
อ่า ครับ
อ่าเราไปทำบุญแจกทานจิตใจอิ่มเอมเปรมปรีมันปีติสุขมันก็เหมือนเราอยู่บนสวรรค์เหมือนจิตเรา
อืม อืม อืม
ยินดีในบุญอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเราเป็นเทวดาเป็นพรหมอะไรว่าไปนะเข้าสมาธิเจริญวิปัสสนาสามวันเจ็ดวันอยู่ในสมาธิแล้วจิตมันว่างมันสงบมันก็เหมือนอยู่ในชั้นพรหมซึ่ง
อืม อืม ว่างเบา อืม
การอธิบาย logic อย่างนี้มันก็ไม่ผิดก็ถูก
อืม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  ก็ครับ
แต่ถ้าจะมาบอกแค่ว่าศาสนาพุทธมีแต่สวรรค์ในอกนรกในใจเท่านั้นอันนี้ไม่ได้
อืม
เราต้องแยกตรงนี้ก่อนนะการจะสรุปว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งเหตุและผลพิสูจน์ได้ พิสูจน์ด้วยอะไรอ่ะ ถ้าบอกว่าพิสูจน์ด้วยอายตนะ
อืม อืม
อายตนะมันมีเรื่องธรรมอารมณ์ด้วยนะพี่มันมีเรื่องจิตมันไม่ใช่มีเรื่องกายสัมผัสลิ้นรับรสตาเห็นรูปไม่ใช่
ครับ โอ้โห ครับ
เพราะฉะนั้นการสัมผัสการการสื่อสาร มันมีที่ ระดับที่เขาเรียกตาเนื้อ
อืม
อ่าวิทยาศาสตร์เนี่ยสัมผัสในระดับตาเนื้อแต่ไม่ได้สัมผัสตาใน
ใช่
มันก็คือพูดกันง่ายๆว่าถ้าจะมองศาสนาพุทธต้องมองรอบด้าน แล้วอย่าติเตียนอย่าไป
อย่าทิ้ง <laughs>
ปรามาสว่าไอ้สิ่งนี้มันไม่ได้มีอยู่จริง
อือหือ
ผมยกตัวอย่างช่วงเอาขออนุญาตนะอันนี้ไม่รู้เป็นการพาดพิงหรือเปล่า
ครับ
คือผมได้ยินอาจารย์ท่านหนึ่งพยายามแสดงทัศนะกรณีของการไหว้ตรุษจีน
อ่า
คงคงคงได้ยินนะแต่เราเราไม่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 ไปพูดถึงไม่ได้ไปว่าท่าน
ได้ยินอยู่ โอ้โหบาน ครับ
แค่พูดให้ฟังว่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นประเด็นที่โอ้ละเอียดอ่อนพี่โย
ใช่
เพราะว่าถ้าผมมองในทางพุทธศาสนานะ
อืม
การไหว้ทั้งหมดถ้าจริงๆแล้วจุดมุ่งหมายสำคัญของคนจีนหรือวัฒนธรรมจีนคือเขาเรื่องกตัญญูอ่ะ
ใช่
คือมีไม่มีไม่รู้อ่ะ
ฉันยังไม่ลืมอ่ะ
เออเข้าใจความหมายไหม
กูไม่ลืมบุญคุณอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไอ้แบงก์กงเต็กที่เผาไปให้บริวารบ้านช่องเดี๋ยวนี้มี iPad ด้วยส่งให้
อืม อ่า
คือไม่รู้แหละแต่ถ้ามองในเชิง จิตใจที่เขามีความรู้สึกว่า เตี่ยเขาให้ธุรกิจเขาอะ
ใช่ อืม
สร้างร้านสร้างกิจการให้เขามีวันนี้โดยที่เขาไม่ต้องไปเหนื่อย
อืม ครับ
อาบเหงื่อต่างน้ำแบกข้าวสารเหมือนรุ่นอากงอาม่า แล้วเขาจะแสดงความกตัญญูในแบบของเขาอย่างเงี้ยคือผมว่าคือโอเคนะถ้ามันจะเอาหลักธรรมแบบแก่นมาตัดสินกันเลยมันก็มันก็อาจจะดูไร้สาระแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งว่ามันก็คือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงความกตัญญูผมว่าก็
อืม อืม
ก็ปล่อยเขาเถอะพี่เข้าใจความหมายผม
ถูกต้องไม่รู้นะคือการแสดงความขอบคุณน่ะ
ถูก
แล้วจะไปติเตียนทำไม
นึกออกไหม คือมันบางทีมันมันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่พูดยาก แค่เรามองเราเราเปลี่ยนมุมใหม่ได้ไหมเปลี่ยนมุมมองใหม่ได้ไหม
อืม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 
ขออนุญาตผมตัวอย่างอันนี้ไม่ได้โฆษณา
ครับ
เนี่ยวัตถุทรง กระบอก ถ้าเราไม่ใช้เราไม่ได้อยู่ในความมืดแล้วมีแสงเราจะรู้ว่ามันคือวัตถุทรงกระบอก
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ดับไฟ แล้วใช้ใช้ไฟฉายส่องด้านนึงนะ
ครับ
มันเป็นสี่เหลี่ยมนะพี่
อ้าวเหรอ
ลองดิเดี๋ยวคืนนี้ลอง
เออ ต้องลองพิสูจน์
เนี่ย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 ทรงกระบอกเนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดับไฟแล้วฉาย
อืมอืม
ไฟใส่ปุ๊บกำแพงขาวๆมันจะขึ้นให้เห็นเป็นเงาว่า
อ๋อ
วัตถุเนี่ยมีทรงสี่เหลี่ยม พี่จะไม่เห็นเลยว่ามันคือ
เออน่าสนใจ
วงกลมทรงกระบอก แล้วเรามาเถียงอะไรกัน
อ่า
ซึ่งในความเป็นจริงคนที่เห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมเขาก็เห็นถูก
อ่า อ่า
ถูกของเขาที่เขาเห็นสี่เหลี่ยม
ใช่
แต่วัตถุนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม
อืม
มันคือทรงกระบอก
นี่ไง นี่ไงลึกซึ้งอ่ะ แต่เราก็เหมือนกับสังคมวันนี้ ตัดสินไปหมดเลย
ถูกเพราะมองด้านเดียว
โอ้โห คือผมอะห่วงเรื่องนี้ครับผมห่วงเรื่องว่าคือในในสังคมอะมันมีคนหลากหลาย generation
ครับ
แล้วถ้าใน generation เดิมเนี่ยยังคงศรัทธาและเชื่อว่ามันคือสี่เหลี่ยมนะแต่ในขณะที่คนรุ่นใหม่เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่มันคือทรงกระบอกเถียงกันตายเลย
ครับ
และกลายเป็นว่ามีความขัดแย้งกันภายในครอบครัว ซึ่งมันไม่ได้ต่างอะไรกับสมัยที่มีสีเสื้อเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองอ่ะคือฉันศรัทธาสีนี้อีกสีหนึ่งไม่ใช่มันก็แตกกันอยู่ดีคือตอนนี้มันเหมือนสังคมมันกำลังแบบเป็นอย่างนี้เละเทะเลยคุณหนุ่มเราจะทำยังไงกันดีครับ
ครับ คือผมก็แอบคาดหวังอยู่เล็กๆนะว่า จริงๆแล้วสังคมไทยเรามีบัณฑิตและวิญญูชนเยอะนะฮะ แล้วผู้รู้จริงๆที่พร้อมจะให้คำอธิบายอย่าง สุขุมคัมภีรภาพ อธิบายในในเชิงลึกแล้วก็แบบ ตอบโจทย์สังคมง่ายๆผมว่ามี
อืม
แต่เพียงแต่ปัญหาคือเนี่ยปัญหาเราต้องยอมรับว่าผู้รู้ก็ไม่ค่อยพูด
เปลืองตัวไหม
คนที่พูดก็ไม่ค่อยรู้ เราเราต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้อ่ะจริงไหม
เออ คือ คืออืม
ไปเจอครูบาอาจารย์ดีๆเถอะบางทีโอ้โหถามท่านนะกว่าท่านจะพูดอะไรแต่ละคำออกมานะเหมือนท่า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 นดูความตั้งใจเราด้วยนะครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไปขอธรรมะไปขอข้อธรรมจากท่านไม่ใช่ท่านถามแล้วตอบเลย
อืม
ท่านดูแล้วดูอีกว่าเราเราถามทำไมถามเป็นหนูจำไมหรือเปล่าถามแบบเอาสนุกปากมันปากเปล่าถามแบบสนองกิเลสหรือเปล่าหรือถามเพราะอยากรู้
อืม
เพื่อพัฒนาปัญญาจริงๆซึ่งปัจจุบันนี้มันกลายเป็นอย่างที่ผมบอกอะคนรู้ไม่ค่อยพูดคนพูดก็ไม่ค่อยจะรู้จริงเท่าไหร่หรือรู้ด้านเดียวแล้วก็ตัดสินเอาด้านเดียวเป็นตัวเกณฑ์วัดเลยว่ามันคือถูกมันคือใช่เท่านั้น
ครับ อืม
อะไรที่ไม่เกี่ยวนี้คือไม่ใช่ทั้งหมดอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งผมว่ามันมัน ทัศนะมุมมองมันแคบไปหน่อยมันก็เหมือนไอ้กรณีที่ผมยกตัวอย่างตะกี้ รูปทรงกระบอกแท้ๆวงกลมเลยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง
อืม
พอดับไฟเปิดไฟใส่ปุ๊บเป็นสี่เหลี่ยมเลย
อืม
สี่เหลี่ยมปุ๊บคนก็ตัดสินเลยว่าไอ้วัตถุนี้มันคือสี่เหลี่ยม
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นทรงกลมทรงกระบอก แต่ในความเป็นจริงมันคืออย่างนั้น
อืม
อืมเพราะเรามองด้านเดียว เพราะนั้นผมก็หวังใจว่าเออมันจะมันจะมีสื่อดีๆหรือ เอ่อบุคคลที่ท่านรู้แล้วท่านก็อย่างว่าแหละเขา ท่านก็ไม่อยากออกมาเป็น คนขัดแย้งหรือเป็นคู่ขัดแย้งกับใคร
อืม
อีก มันก็เลยกลายเป็นเวลานี้มันเป็นเรื่องของใคร popular คนนั้นก็ได้เทรนด์นั้นไป
เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยเรากำลังถูกโจมตีไหมเนี่ย
กระแส ผมว่าน่าจะมีบ้างแหละที่เขาขึ้นมาแล้วเขาก็แบบมึง
มึงเป็นใคร
มึงเห็นต่างนะมึงมึงมึงพยายามจะบอกว่าเป็นทรงกระบอกใช่ไหมทั้งทั้งที่มันคือสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย
ไอ้บ้านมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวมาหาซะหน่อยอะไรเงี้ย
เออใช่ แต่ไม่หรอกผมว่าผมว่าถ้าเปิดใจนะถ้าเปิดใจต้องยอมรับเราชาวพุทธ
อืม ครับครับครับ
วัฒนธรรม ของไทยเราเรายึดพุทธศาสนาเป็นหลัก แต่ในขณะที่วัฒนธรรมจีนเขาถือเรื่องบรรพบุรุษ
ครับ
เขาถือเรื่องความกตัญญู
ครับ
เพราะฉะนั้นรูปแบบของการแสดงความกตัญญูมันก็ต้องต่างกันพุทธเราเราถือว่าถ้าเราจะทำให้พ่อแม่เราต้องทำบุญ
อืม
ใส่บาตรใช่ไหมฮะสร้างทาน
อืม อืม
หิ้วอาหารปิ่นโตไปแล้วก็อธิษฐานถวายมัตตกะทานอุทิศให้กับผู้วายชน อันนั้นก็เป็นความเชื่อบนพื้นฐานของพุทธศาสนา
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นจีนเขาก็ไปฮวงซุย เอาอาหารต้มจับฉ่ายเอาผัดหมี่ซั่ว ผลไม้ไปไหว้ เอากระดาษเงินกระดาษทองเอาแบงก์กงเต็กไปเผาเขาถือว่านั่นคือการแสดงความกตัญญู
อืม
ซึ่ง
ผมเห็นคนไทยก็จะเอาโกศ ใส่กระดูกเนาะ
ครับ อ่า
แล้วก็ไปที่วัด
ถูกก็ก็เป็นความเชื่อไงเป็นความเชื่อว่าอย่างน้อยพ่อแม่เขาตายแล้วสลายร่างไปแล้วแต่สิ่งที่เหลืออยู่คือเถ้ากระดูกอังคารเนี่ยก็เหมือนตัวแทน
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าจะมาบอกคนเราตายแล้วก็ไปเกิดกระดูกมันก็คือไม่มีประโยชน์อะไรโยนทิ้งน้ำก็ได้ เขาพูดก็ไม่ได้ผิดนะพี่โยแต่มันต้องนึกถึงจิตใจเอ้าอย่างผมเนี่ยขนาดพ่อผมตาย
ก็ใช่
กระดูกผมยังไม่ลอยเลยอ่ะเอ้ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวผมสร้างรูปปั้นให้พ่อเอากระดูกเก็บ วัตถุเอาไปทำล็อกเก็ตยังแอบเอาเถ้าผงกระดูกพ่อใส่เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเรารักท่านเรา
ครับ ครับ
เราเรากตัญญูอ่ะแล้วเรารู้สึกว่า
กตัญญูเราศรัทธา
อยู่ใกล้เราแล้วเราอบอุ่นใจ
อ่า
อย่างเงี้ยบางทีมันไม่ใช่เรื่องมูด้วยไม่ได้ต้องการขอได้ไหว้รับอะไรหรอกแต่มันเป็นความรู้สึกผูกพันอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะมาตอบว่าคนเราตายแล้วก็เกิด
ครับ อืม ก็จบ
ทุกอย่างก็เป็นเพียงสิ่งที่ทิ้งไว้ไม่ได้มีค่าอะไร
อืม
อืมมันมันตอบยากนะ
โอ้โห ถ้าประเด็นนี้เราไปพูดว่ากระดูกก็คือกระดูก
ใช่
ก็จะไปเก็บไว้ทำไมอย่างเงี้ย
ก็อันนั้นมันพ่อคุณไง
อ้าวเวรกรรม
ใช่ไหมแล้วถ้าพ่อถ้าพ่อมึงมั่งอะไร
<laughs> เออแล้วพ่อกูนะกูจะทำอะไรกับพ่อกูก็ได้นี่หว่า
มันมันตรงใช่ไหมเออเออพ่อคนอื่นก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอินอะไรแต่ถ้าเป็นพ่อแม่เราอ่ะอ่ามันก็เหมือนกันก็เหมือนมัน
ครับ ครับ ก็เหมือนกับว่าคนไทยเราก็คือเดิมเนี่ยก็เอาศาสนามาเป็นสิ่งที่มองว่าช่วย
ครับ
ทำให้การขอบคุณนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้น
ครับ
ในแง่ของการอาจจะชวนพ่อชวนแม่เราญาติพี่น้องเราได้บุญกุศลไปด้วย
ครับ
ก็ก็แค่นั้นเองก็
และอย่างวัฒนธรรมจีนเนี่ยเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจนะว่า
อืม
ทำไมตายแล้วไม่เผาเผาเหมือนกับพุทธ ทำไมต้องไปหาฮวงซุยไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วแพงด้วยนะ
อ๋อ เออ ใช่
ความรู้สึกเราโอ้โห เดี๋ยวนี้หลุมหนึ่งหลายแสน
โอ้โห
ต้องมีตังค์นะถึงจะมีฮวงซุยนะไม่นั้นก็ไม่มีที่แต่พอเราเห็นทุก
ครับครับ อืม
เทศกาลเชงเม้งลูกหลานรวมตัวกัน
เป็นเหมือน
ไปไหว้กันรวมพี่รวมน้องรวมญาติ
อืม ได้เจอกัน
enjoy กันหลังไหว้อากงอาม่าเหล่ากงเหล่าม่าแล้วลาของมานั่งกินกันพูดคุยสัพเพเหระถามไถ่สารทุกข์สุขดิบผมถามว่ามันได้อะไรจากการไป ไปไหว้บรรพบุรุษ มันได้ปฏิสัมพันธ์
ใช่
ในเชิงสังคมในเชิงความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นญาติพี่น้องอย่างเงี้ยมันมันแฝงอยู่
ใช่ ใช่
มันเป็นสิ่งที่เป็นนัยยะที่แฝงอยู่แล้วได้ประโยชน์ทางอ้อม
ครับ ใช่ใช่
แต่ถ้าเรามองว่ามันคือความงมงายเนี่ยมันจบเลยนะ อะไรเขาไปเกิดแล้วตามหลักพุทธศาสนามานั่งเผากระดาษเงินกระดาษทองมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาหรอกมันเสียเปล่า
อืม อืม อืม
จุดประทัดก็เหมือนกับเอาเงินมาระเบิดเผาคือคือที่พูดทั้งหมดผมไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่จริงมันก็ถูกประทัดกล่องละพันอย่างเงี้ยจุดปรืดเดียวหมดแถมได้พีเอ็มอีกมัน
อืม อืมอืม ครับ หนวกหูอีก
<laughs> คือสังคมมันเปลี่ยนไงเออแต่ถ้ามันเป็นความเชื่อความสบายใจของเขามันเขาทำแล้วเขารู้สึกว่าโอ้เทพเจ้าได้รับเขามี
ครับ
เขาเรียกอะกำลังใจแล้วนำไปสู่แรงบันดาลใจให้เขาทำมาหากินขยัน
อืม
อดทนอดออมอ่ะ
อืมอืม
ในทางอ้อมมันก็เกิดประโยชน์
อืม
ไม่จุดประทัดแล้วรู้สึกไม่มีแรงทำธุรกิจเงี้ย <laughs> มันก็มีนะบางคนเนี่ย
โอ้โหมีมีมีเนี่ย
รู้สึกว่าค้าขายกูเงียบเหงาแน่เลยถ้ากูไม่จุดประทัดปีนี้
อย่างที่คุณมาทำบุญบ้านนี่ก็รู้สึกว่าถ้าไม่ทำนี่กูอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้อืม
อ่า มัน ใช่ไหมบางทีมันเป็นความสบายใจความเชื่อที่สร้างขวัญกำลังใจเออผมใช้คำนี้ดีกว่า
ครับครับ
ถ้ามองในมุมนี้เราจะ ไม่ไม่ไม่ติอ่ะ
อืมจริงๆความเป็นธรรมชาติมนุษย์เนี่ยก็คือยังต้องการสังคม
ครับ
ต้องการปฏิสัมพันธ์ต้องการมีส่วนในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอันนี้ผมว่าเป็นเบสิกพื้นฐานเนาะ
ฮะ ครับ ครับ
เพราะว่าไม่งั้นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะเจริญได้จนทุกวันนี้แหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าใครบางคนที่ไปฟังในด้านเดียว
ครับ
แล้วทำให้สิ่งที่มันเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ สิ่งที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมต่างๆแล้วมันมองว่ามันไม่ต้องมีก็ได้แบบนี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนแบบนี้ไม่ได้สอนแบบนั้นไม่ได้สอนอย่างนี้ อีกหน่อยคนก็จะอยู่ เป็นคนเดียวอยู่ในคอนโดเหงาๆ
ใช่
เป็นโรคซึมเศร้าป่ะไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ไม่ต้องไปหามีงานเช้งเม้งมีงานต่างๆก็ไม่ต้องไปละ กูไม่เอาแล้วไง
ครับ
จะเอากันเหรอฮะอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเราทุกคนจะเลือกแบบไหน
อืม
สุดท้ายผมว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราควรจะ ผสมผสานกลมกลืนแล้วก็เอามาดูว่าภายในตัวเราเองจริงๆต้องการอะไรมากที่สุดโดยที่ไม่ได้ไปขัดอะไรต่อศีลธรรมความดีงาม
ครับ
ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราเพราะว่าผมก็เชื่อว่าอย่างผมเองก็ยังเป็นแค่ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าไปถึงระดับปัญญาชนนี่ก็คงต้องไประดับขั้นพรหมแล้วมั้ง
ครับ
แต่ผมคิดนะฮะคือไปพร้อมแบบความหลุดพ้นแล้ว สุดท้ายตรงนี้เนี่ยผมอยากให้คุณหนุ่มช่วยทิ้งอะไรบางอย่างให้กับผู้ชมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าคุณจะฟังอะไรก็ได้คุณจะสื่อสารอะไรก็ตามไปให้คนอื่นเนี่ย คุณจะต้องมีอะไรที่คุณจะต้องตระหนัก แล้วก็ให้เป็นไปโดยความถูกต้องของการมีชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ
คือผมผมก็ยังยังในทุก อี พี เวลาผมพูดเรื่องว่าเราจะให้หลักอะไรผมก็ต้องกลับมาว่า ผมว่าหลักคิด สัมมาทิฏฐิ การยึดโยงกับแก่นหรือหลักเนี่ยยังไงก็จำเป็นพี่โยสำคัญสำคัญที่สุดแต่การการยึดหลักโดยโดยโดยตัดบริบท
ครับ
อื่นๆทั้งหมดไปหมดเลยเนี่ย
อืม อืม
ผมก็มองว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นการแสดงถึงความรู้จริงและเข้าใจจริง
อืม
เพราะการเข้าใจจริงๆรู้จริงๆในสิ่งใดก็ตามมันคือการยอมรับในความเป็นทั้งหมด
อืม ครับ
นางงามจักรวาลคนหนึ่ง ตอนนั้นผมฟังท่านอาจารย์ประเวศวสีนะ
ครับ
ท่านใช้คำว่า ความงามเกิดจากความเป็นทั้งหมด
อื
ตอนแรกผมไม่เข้าใจนะ
ม อืม
ท่านพยายามจะพูดว่าความงามเกิดจากความเป็นทั้งหมดถ้าเรามองสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เห็นความงามที่แท้จริงเนี่ย
ความเป็น ครับ
เราจะไม่มองด้านเดียวพี่โย
อืม
มองด้านเดียวก็จะเห็นความงามด้านเดียว
ครับ
อาจารย์ประเวศก็เลยบอกว่า ท่านพูดให้เห็นภาพอ่ะ
อืม
ท่านบอกว่าถ้านางงามจักรวาลคนนี้ เราบอกว่าตาสวยมากที่สุดท่านบอกให้ควักลูกตาออกมา แล้วท่านจะพบว่ามันไม่มีความสวยเลย
อืม
ดอกไม้สักดอกหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันสวยมากๆท่านลองเด็ดกีบออกไป
ครับ
ให้มันเหลือแต่ก้านให้มันเหลือแต่เกสรท่านก็จะรู้ว่ามันจะไม่พบความสวยเลย
อ๋อ ครับ
เพราะนั้นความงดงามของพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้า ผมอยากให้คนพุทธเนี่ย ศึกษาทุกๆด้านทุกๆมิติ
อืม
นึกออกไหมฮะไม่ใช่เอาแก่นอย่างเดียว
อืมอืม อืมอืม
ไม่ใช่เอาตัว นิพพานหลุดพ้นอย่างเดียว
ครับ
บางคนน่ะพี่โย พยายามจะบอกว่าเขาคือแก่น
อืม
แต่ยังพุรุสวาท ยังด่าทอ ยังปามาสดูถูก
เต็มเต็ม
นี่ผมถามว่าไปคิดดีๆนะ
ก็นั่นแหละ
เออสรุปแล้วแก่นจริงๆคือการฟาดใช่ไหม
อืม
ธรรมะของพุทธเจ้าคือการ ต้องตีคนอื่นเหรอ
คนสมัยนี้เขาชอบ
มัน
เขาชอบความรุนแรง
มันมันก็ถึงใจผมก็เข้าใจเพราะว่าบางทีมันก็มีฟีลลิ่งแบบว่าอะไรที่มันกระชาก
อื
ความรู้สึกเพราะอันนี้พูดตรงๆนะพี่โยอันนี้อันนี้พูดอย่างเป็นธรรมนะ
ม อืม ครับ
ครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็มีกุศโลบาย อย่างอย่างอันนี้ผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องหลวงตามหาบัว
อืม ครับครับ
มันจะเคยมีคลิปหนึ่งที่ท่าน
อ๋อ
คือลูกศิษย์ดื้อด้านน่ะ
โอ้โหอันนี้
ท่านเฟี้ยงเลยนะ
อ่า
เฟี้ยงเลยโอ้โหแสดงออก
<laughs> อึ้งเลยอันนี้
คนก็ไปวิจารณ์หาว่าอ้าวไหนเป็นพระอรหันต์ทำไมอารมณ์อย่างนั้นไป
อืม ทำไมไม่สำรวม
นี่อันนี้ต้องระวัง
อืม
ต้องดูว่า ครูบาอาจารย์ท่าน บวชมาเท่าไหร่กี่พรรษาท่านปฏิปทาท่านเป็นอย่างไรการปฏิบัติของท่านยังไงแล้วเจตนาการสอนของท่านกับบุคคลคนนั้นน่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ เออ ครับ
จริงพี่บางคนพูดดีๆไม่รู้เรื่อง
อืม
ต้องฟาด
อ๋อดื้อด้าน
ถึงจะเกิดสติ
อืม
อย่างนี้ก็ต้องดูแต่บางที แหม การปฏิบัติของตัวเอง ความเข้าใจในอัตในข้อธรรมเนี่ยเรายังไม่ได้ละเอียดอ่อนจริงเนี่ย
ครับ
บางทีมันมันต้องระวัง
เป็น
เพราะการแสดงทัศนะหรือความรู้บางอย่างมันเป็นด้านเดียว
อืม
แล้วพอไปด้านเดียวปุ๊บสิ่งที่น่ากลัวคือ ไปสร้าง มิจฉาทิฏฐิ แล้วทำให้คน เข้าใจว่าศาสนาพุทธเป็นอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้แหละ
อันนี้คือไม่ใช่ศาสนาพุทธเลยทั้งหมดเนี่ยอู้
อันนี้แหละ
อันตราย
อันนี้แหละที่ผมกังวลสุดๆเหมือนกัน
อันตราย
ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับ อี พี นี้ในการที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยได้ลองใช้การวิจารณาเอ่อเขาเรียกว่าพิจารณาอย่างรอบด้านนิดนึงอย่างที่คุณหนุ่มพูดนะฮะเพราะว่าถ้าเรามองแต่แก่นอย่างเดียวอะปัญหามันก็คือมันก็ถูกต้องแหละ
ครับ
แต่มันอาจจะถูกต้องในขณะที่มองด้านอื่นผิดไปหมด แล้วก็เลยทำให้เราอะ ด่วนตัดสิน
ครับ
ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่ถูกสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่ใช่นี่ไงพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้พุทธแท้เป็นอย่างนี้อย่างนั้น ไม่จบไม่สิ้น
ครับ
ครับก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับลองฟังจากคลิปนี้แล้วก็ถ้ามีประเด็นอะไรสงสัยหรืออยากจะสอบถามนะครับก็ลองพิมพ์มาที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมก็เชื่อว่าเรายังมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าจะต้องได้พูดคุยกันอีกเยอะเลยนะฮะเกี่ยวกับ ศาสนาพุทธของเราเกี่ยวกับหลักการใช้ชีวิตที่ถูกต้องหรือเอาง่ายๆปุถุชนอย่างเราๆเนี่ยจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้ดีที่สุดให้ถูกต้องตามครรลองของธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหนุ่มครับเดี๋ยวไง
ครับ ครับ
อี พี หน้าก็คุยกันต่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ติดตามชม Soul Out ทุกวันพฤหัสเวลา หนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ